หอยจ้อกุ้งปู
เลือกได้จ้าใหม่ๆจ้าพี่ จะมีจ้อค่ะพี่มีทอดมันกุ้งมีขนมจีบค่ะ
อันนี้ขายเป็นพวงเหรอครับ
ตามช่างค่ะขีดละ 35ค่ะ
อ๋อตามช่าง ขีดละ35 บาท มีทั้งหอยจ้อปูหอยจ้อกุ้งนะ ทำเองปั้นเองนะครับร้านนี้สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ ของเราจะทำเองทั้งหมดค่ะ
ร้านเดินเพน ร้านเดินเพนตลาดดอนหวายนะครับ เจ้าแรกเหมือนกันตรงนี้ <laughs> รู้สึกที่นี่อะไรก็เจ้าแรกเยอะนะครับ <laughs> ตลอดแถวเลย
ถ้าที่เนี่ยแรกแน่นอนเพราะว่าขายตั้งแต่ตลาดยังไม่บูม
ครับ ก็เหมือนกับพวกปลาอะไรตรงนู้นก็บอกเจ้าแรก <laughs> ขายเจ้าแรก
ถ้า ข้างนอกอะมาทีหลังใช่ไหมพี่ไม่ใช่เจ้าแรกแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะข้างนอกเมื่อก่อนนี้มันเป็นแค่โรงเรียน เขาจะไม่ให้ตั้งร้านค้า
อ๋อ
อันนั้นเขาเพิ่งจะมาทางนั้นนะคะพี่แม่ค้ามาทีหลัง
ตรงนี้ไม่ใช่เขตวัดแล้วเหรอครับไม่ใช่เขตวัด
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ที่เอกชนค่ะพี่
เอกชนนะเขตวัดอยู่ด้านนู้น
ข้างนอกนู่น
ที่นี่ก็จะมีหล
ปูกุ้งค่ะพี่
ายเขต
ใช่ค่ะผสมกันเลยค่ะ
ชุดเท่าไหร่
กล่องละ100จ้า
กล่องละ100
จ้าร้อนทั้งคู่เลยนะคะพี่
เนื้อ
เอาใส่คนละชุดนะ
ได้จ้า
เอาหมดแล้วใช่ไหมคะไม่มี
มีค่ะทอดเรื่อยๆพี่ทอดใช้เวลาไม่นานค่ะแป๊บเดียว
เอาให้กล่อง
ได้จ้า
จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะฮะ
พี่อย่าเพิ่งผูกถุงนะจ๊ะ มันร้อนอยู่ใช่ค่ะเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เลยค่ะ เพิ่งทอดเมื่อกี้ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะพี่ ขอบคุณมากค่ะ เอา
อันนี้วัตถุดิบในร้านก็เหมือนกับที่เขาทำพวกแป้งพวกอะไรนะครับคือ น่าจะเป็นทำเกี่ยวกับหอยจ้อโดยตรงครับร้านนี้นะครับสุดยอดครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่ามันน่าจะมีคุณภาพนะฮะ นี่ครับกิโลละ350นะฮะ ทั้งพวงนี้ครับเป็นพวงแบบนี้สดๆแต่ไปทอดเองก็ได้นะฮะ
เลยคุณแม่อย่าเพิ่งไปโปรวันเกิดแถมหนึ่งถุง คุณป๋าชิม บำรุงหัวใจแก้ร้อนในลดไขมันในเส้นเลือด
จะไปชั่งก่อนนะแล้วก็มาทอดนะ
นกจีบกล่องเท่าไหร่อ่ะ
ขนมจีบ30จ้า จะมีหมูกุ้งปูอะจ้า
เอาหมู
หมูนะคะ อันนี้กุ้งค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตลาดดอนหวายครับ
นี่ค่ะ
ร้านหอยจ้อกุ้งปู ร้านเดินเพนครับ สวัสดีครับ